รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พันธกิจที่สามที่มหาวิทยาลัยดำเนินการควบคู่ไปในวัน จัดกิจกรรมประจำปีของมหาวิทยาลัยก็คือว่าด้วยการบริการวิชาการแก่สังคม เนื่องจากมหาวิทยาลัย ได้ ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ ในการส่งพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนไปเรียกว่าไปสอนพระพุทธศาสนาไปอบรมคุณธรรมจริยธรรมแก่ กุลบุตรกุลธิดานักเรียนตามโรงเรียนต่างๆตามเขตพื้นที่ต่างๆในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นก็ได้รับมอบหมายจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัยโดยท่านพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีของมหาวิทยาลัยให้ดูแลจังหวัดมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดขอนแก่น นะแล้วก็รวมที่วิทยาลัยสงฆ์เลยเมืองเลยหนองบัวลำพูด้วยก็มีเกือบ สองพัน กว่ารูป ซึ่งกระจายไป แสดงธรรมกระจายไปสอนวิชาพุทธศาสนาเรียกว่าพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนตามที่ทางโรงเรียนได้จัดให้ร่วมกับเขตพื้นที่การศึกษาจัดสอนกลุ่มสาระด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมด้านสังคมโดยเน้นพระพุทธศาสนาเป็นหลัก ทีนี้นอกจากการพัฒนาพระสอนศีลธรรมแล้วส่งพระสอนศีลธรรมโรงเรียนไปสอนตามโรงเรียนต่างๆแล้วเราก็มีกิจกรรมให้ พระสอนศีลธรรมนำลูกศิษย์ของตัวเองตั้งแต่ระดับประถมต้นนะระดับมัธยมต้นมัธยมปลายเป็นช่วงชั้นป หนึ่ง ถึงป สี่ ป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก เข้ามาแข่งขัน การทำกิจกรรมที่เป็นมงคล ทำกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมจริยธรรมร่วมกันถือว่าเป็นมหกรรมศีลธรรมที่ยิ่งใหญ่ของวิทยาเขตขอนแก่นซึ่งปีนี้มีนักเรียนมีโรงเรียนต่างๆมี เขตพื้นที่ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันเกือบสามร้อยกว่าโรงนะฮะซึ่งมีกิจกรรมทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่นมีกิจกรรมแข่งขันการบรรยายธรรมะ นะของทุกชั้นนะทุกของทุกระดับชั้นมีกิจกรรมแข่งขันการร้องเพลงธรรมะ มีกิจกรรมแข่งขันการ นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา
ท่านผู้ชมครับ บรรดานักเรียนและก็ครูและผู้ปกครองที่มาร่วมในกิจกรรมของโครงการพระสอนศีลธรรมที่จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียนนั้น เขามีความรู้สึกอย่างไรต่อการจัดกิจกรรมของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นครับ เราไปฟังกันเลยครับ
อยากให้มีโครงการนี้ปีละสองครั้ง เพื่อจะได้มาฝึก ในการทำกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ค่ะ แล้วก็อยากฝากทุกคนนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้ว่าพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่ปลูกฝังพระพุทธศาสนาตั้งแต่เราอายุเท่านี้ แล้วต่อไปประเทศชาติของเราจะเป็นอย่างไร
ความรู้สึกที่ได้มาในงานนี้คือรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้มาก็มีความรู้สึกดีใจที่ ได้มีกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นเพื่อปลูกฝังให้เด็กๆพี่ๆเยาวชน ของประเทศไทยแล้วก็ผู้ที่นับถือนับถือศาสนาพุทธของเรานะคะให้ เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา
จากที่ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ แล้วก็ได้ประโยชน์จากกิจกรรมนี้มากๆเลยนะคะ จึงอยากจะขอเชิญชวนนะคะ เยาวชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ให้ได้มาร่วมกิจกรรมนี้กับดิฉันนะคะ เพราะว่าเยาวชนสมัยนี้นะคะ นิยมแต่อารยธรรมตะวันตกค่ะ ซึ่งลืมไปเลยว่าเรายังมีพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของเราเลยนะคะ อยากจะให้เยาวชนเปิดใจนะคะทำหัวใจนะคะ ให้ทัดเทียมกับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าของปัจจุบันนะคะ ขอให้ทำจิตใจให้ก้าวไปพร้อมกับเทคโนโลยีค่ะ
อย่าเรียกว่าการแข่งขันเลยนะคะ อันนั้นเป็นเป็นคำพูดเฉยๆ แต่จริงๆแล้วเรามายิ้มให้กัน เรามาทำบุญ เรามา รู้จักกันนะคะ มันก็ทำให้เรานั้นได้บุญยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกคนที่มาณตรงนี้ถือว่ามาร่วมบุญด้วยกัน
นั่นคือส่วนหนึ่งของความรู้สึกที่นักเรียนและก็ครูที่มาร่วมกิจกรรม ว่ามีอะไรบ้างที่น่าประทับใจครับ นี่คือโครงการหนึ่งที่ทำให้นักเรียนนั้นได้มีโอกาสได้มีการแสดงออกอย่างถูกต้อง ในทางพระพุทธศาสนาครับ ชมเชยในการทำความดีทำความถูกต้องให้เกิดขึ้นครับ นี่คือส่วนหนึ่งของกิจกรรมของโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้น โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่นครับใน